เกิดแผ่นดินนี้โตแผ่นดินนี้เป็นลูกโคราชเป็นหลานย่าโมภูมิใจในศักดิ์ศรีมีย่าคนเดียวกันย่าของฉันท่านชื่อโม อาชัยยาชาชิชัย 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 เกิดอยู่เมืองโคราชนครราชสีมาเมืองหญิงไทยใจกล้าดอกนาพี่น้องเอ๋ยแสนภูมิใจ เป็นลูกเป็นหลานย่าโมตั้งแต่เด็กจนโตใหญ่บารมีอยากคุ้มภัยให้แคล้วคลาดตลอดมา
นะครับสองทีมคู่ชิงชนะเลิศการแข่งขันฟุตซอลโกหนูบอล 5 คนนะครับ
ธูปเทียนก็ดอกไม้ใบพลูก็ดอกหมากใส่พานมาหลายหลากมาวันทาแม่ยาวันทาแม่ยาด้วยหัวใจพองโตลูกหลานย่าโม มามากมายงานฉลองชัยชนะของท้าวสุรนารีปีนี้หนนี้เขาก็จัดกันยิ่งใหญ่ สนอทำนองร้องครับเพลงโคราชมาร้องขานคนโคราชก็
นายอำเภอสูงเนินบนเวทีครับเพื่อทำพิธีนะครับมอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลสนับสนุนนะครับในอันดับแรกก่อนที่จะช่วงสุดท้ายจะเป็นการกล่าวปิดนะครับและท่านกำนันไก่เปี้ยงกลางนะครับซึ่งก็เป็นผู้เล่นของราชสีห์สูงเนินนะครับแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุนนะครับในครั้งนี้ สำหรับ รางวัลที่นะครับเราจะมอบรางวัลแรกก็คือการแข่งขันฟุตซอลบอล5 คนตัวหนูระดับอาวุโสนะครับ รองชนะเลิศอันดับ3นะครับ ได้แก่ทีมหมูป่านะครับ
เชิญเลยครับตัวแทนครับตัวแทนคณะไหมครับ
ขอเชิญตัวแทนนะครับ ครับ
ตัวแทนนะครับเชิญ
คุณออสครับผู้ช่วยออส
ช่วยออฟเชิญเลย
ครับ
ครับเรามีรางวัลปลอบใจนะครับ เป็นไงท่านผู้ใหญ่
มีใบประกาศนะครับเกียรติคุณและก็เงินรางวัลขอเสียงปรบมือนะครับผม ครับ และรองชนะเลิศอันดับ2
เอาที่ให้เขาได้ผมเอานี่นะ
ได้แก่ ทีม รักเสมานะครับเงินบำรุงทีมพร้อมถ้วยรางวัล
ครับผม
ใบประกาศเกียรติคุณนะครับให้กับทีมนะครับ
เอาทีมไปถ่ายรูปทีมไปถ่ายรูปทั้งหมดเลยก็ได้นะครับทีม
ครับ
ขึ้นถ่ายรูปครับ
เสมานะครับ รองลงทีม 1,500 บาทและ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ โคลาพะปุร ครับขอเสียงปรบมือครับ
โอเคตบมือเลยครับ โอ้นี่
เงินทีมพร้อมถ้วยรางวัลสนับสนุนนะครับ
ผู้จัดการทีมมาเองครับมาท่านเดียว
ครับ มีใบประกาศเกียรติคุณให้ด้วยนะครับ
บอกก่อนนะครับ
และ รางวัล ชนะเลิศการแข่งขันฟุตซอล บอล5 คนโกหนูสูงเนินครับ ครั้งที่ 1นะครับงานบวงสรวงสุรินทร์ท้าวสุรีประจำปี 2566 อำเภอสูงเนินได้แก่ทีม
ได้แก่
โนนค่านะครับ FC นะครับขอเสียงปรบมือ
ตบมือครับ
ครับทั้งทีมนะครับทั้งทีม
ทั้งทีมถ่ายรูปไปเลยครับทั้งทีม
ครับทั้งทีม
เชิญครับเชิญ เชิญครับเชิญ
ครับโอ้นะครับ จ่าโอนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่วงการนักกีฬานะครับนี่แหละครับหัวใจสำคัญของการส่งเสริมกีฬาขอเสียงปรบมือให้กับทีมโนนค่านะครับแชมป์อาวุโสโอเค นะครับ และต่อจากนี้ผมจะขอนำท่านเข้าสู่ช่วงมอบรางวัลระดับประชาชนทั่วไป รองชนะเลิศได้แก่ รองชนะเลิศอันดับ 3ทีม ผู้ใหญ่เจี๊ยบนะครับขอเสียงปรบมือครับ ครับมีใบประกาศเกียรติคุณและเงินรางวัลสนับสนุนบำรุงทีมนะครับก็ถือว่านะครับเงินรางวัลนั้นเป็นสิ่งที่ควบคู่ไปกับนะครับ ความแสดงความยินดีขอใบประกาศเกียรติคุณนะครับและรองชนะเลิศอันดับ 2ประชาชนทั่วไป ได้แก่ทีม อบต.นากลางครับ ครับขึ้นทั้งทีมเลยก็ได้ครับลุงนะครับทีมงานครับเชิญมาทั้งหมดเลยครับจะได้ถ่ายภาพครับ นะครับ แต่ก็สุดยอดนะครับนากลางนะครับก็เป็นหนึ่งในทีมตัวแทนของสูงเนินแห่งจังหวัดนะครับในชุดที่ผ่านมานะครับวันนี้ ทุกท่านได้มาร่วมแข่งขันนะครับ เงินบำรุงทีม 2,500 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและใบประกาศเกียรติคุณและรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่ทีม เบสิกนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเบสิกครับพี่ใหญ่ใจดีพี่ใหญ่ที่เป็นแนวทางให้กับน้องๆนะครับเยาวชนคนสูงเนินนะครับถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับประสบการณ์ที่มีเรามาแบ่งปันเรามาเล่นกับน้องๆเรามานะครับฝึกเรามาสอนมาสร้างประสบการณ์ให้กับน้องๆที่เข้ามาร่วมแข่งขันนะครับถือว่าเป็นพี่ใหญ่ที่นะครับให้การร่วมแข่งขันและก็สนับสนุนเป็นอย่างดีครับปรบมือให้กับทีมเบสิก FC อีกครั้งหนึ่งครับ ครับเงินรางวัลด้วยนะครับ นะครับ เงินรางวัล 5,000 บาทสำหรับเบสิกนะครับและรางวัลชนะเลิศระดับประชาชนทั่วไปฟุต ซอล5 คนโกหนูได้แก่ ทีม มาเดินเล่นครับ โอ้นะครับ
ที่จริงคุณแบบเซนเตอร์เคสจะจ่ายค่าเคเบิลดูบอล
เอาเดี๋ยวเสร็จปุ๊บถ่ายรูปร่วมกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวให้นายกล่าวปิดก่อนนะครับ นะครับ ครับ ทุกท่านครับนี่ก็คือ
คณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับคณะกรรมการผู้ตัดสินนะครับแล้วก็ นักกีฬา ทุกทีมนะครับที่ร่วมการแข่งขันในวันนี้นะครับ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่จะมีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬา ฟุตซอลสูงเนินครับครั้งที่1นะฮะ ในงานฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารีและการรำบวงสรวง อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีองค์ประจำอำเภอสูงเนินประจำปี 2566 นะครับในวันนี้นะครับ สำหรับการแข่งขันกีฬานะครับซึ่งการแข่งขันกีฬาเนี่ยนะครับทางจังหวัดนครราชสีมาเรานะครับมีการส่งเสริมให้มีการจัดการแข่งขันกีฬาหรือเล่นกีฬานะฮะใน นโยบายเรื่อง Sport City นะครับซึ่งก็เป็นมุ่งหวังที่จะให้พี่น้องประชาชนนะหรือประชาชนคนทั่วไปเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยนะฮะแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อเป็นการพัฒนา นักกีฬาในของจังหวัดเราให้มีศักยภาพนะฮะที่จะ พัฒนาขึ้นให้สู่ระดับชาติต่อไปนะครับซึ่งเราก็ในส่วนของอำเภอสูงเนินเราก็เห็นถึงความสำคัญนะครับเรื่องของการจัดแข่งกีฬาเราก็เลย กำหนดให้มีการจัดแข่งกีฬาฟุตซอล5 คนนะฮะ สูงเนินครับครั้งที่1นะครับซึ่งเป็นการครั้งแรกนะครับ หลังจากที่เมื่อก่อนนี้ก็มีโควิดนะครับเราก็อาจจะไม่ได้มาการแข่งขันกันครั้งนี้ก็และก็ในปีนี้การจัดงานฉลองชนะท้าวสุรนารีและการรำบวงสรวงอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีองค์ประจำอำเภอสูงเนินนะครับประจำปี 2566 นะฮะเราก็มีการกำหนดการจัดกันหลายวันนะฮะก็มีการจัดให้มีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับก็ต้องขอบคุณทุกทีมนะฮะที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันนะครับแล้วก็ สำหรับทีมที่ประสบความสำเร็จนะฮะก็ยินดีด้วยนะฮะแต่สำหรับทีมที่ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือยังไม่ส่งตามจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้เนี่ย ท่านก็ต้องหมั่นฝึกซ้อมนะฮะโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาแข่งกันใหม่นะฮะปีหน้าก็น่าจะมีการจัดอย่างนี้ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะได้มีการฝึกซ้อมไว้แล้วมาเจอกันในปีหน้านะครับสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับเราต้องขอบคุณทางสปอนเซอร์นะฮะผู้ให้การสนับสนุนการแข่งขันนะฮะเนื่องจากว่าในการจัดการแข่งขันครั้งนี้เราไม่มีงบประมาณของทางราชการเลยนะมีงบประมาณจากสปอนเซอร์ล้วนๆนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณโรงเรียน สูงเนินนะครับสนับสนุนอุปกรณ์เทคนิคตัดสินฟุตซอลครั้งนี้นะครับอบต.โคราชนะฮะสนับสนุน งบประมาณ500 บาทนะฮะอบต.โนนค่า 1,000 บาทอบต.หนองขี้เหล็ก 1,000 บาทบริษัทนวนครจำกัดมหาชนนะฮะจำนวน 10,000 บาทนะฮะโรงแรมกินวิวลากูน่า
คนของคุณ
5,000 บาทนะครับ
ราคาเป็นพัน
บริษัทโคราช
ของปลอมมันถูกกว่าตั้งครึ่งหนึ่งแต่เหมือนกันหมดผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็รีบวิ่งขึ้นรถบัสที่ไม่ยอมออกสักที2
มิซูชิตะนะฮะ จำกัด 2,000 บาทนะฮะ
ชั่วโมงอยากปลอบใจก็ซื้อน้ำอัดลมดื่มเยี่ยมลมต่างประเทศสิ
ร้าน ลูกกระเทียมนะฮะ 500 บาทบริษัท
ที่หัวแตกที่สุดคืออะไรรู้ไหม
505 โภคภัณฑ์จำกัด 2,000 บาทนะฮะ
กำมะหยี่ที่ขนมาจากนครหลวง
ร้านถ่ายเอกสาร
ตลกช่างสอนที่คุณให้หิ้วกระเป๋าระเบิดไปนั่งข้างๆผมนั่น
สวาย 500 บาทนะฮะร้านสุรินทร์ลือ 5,000 บาทนะฮะโรงเรียนจุลีพรอนุบาลจุลีพร
เขารู้ได้ยังไงว่าผมพูดภาษาอังกฤษได้ เคยคิดบ้างไหม
1,000 บาทนะฮะเรือพงพันธ์นะครับ
กระสุนของจริงก็ได้
แต่ใส่เสื้อจอปลอมเนี่ย
ขวัญชัยบริษัท 505 เจริญรุ่งเรืองนะ 2,000 บาท
ผมไม่รู้จักคุณ
บริษัท NK
ผมไม่ชอบโดนทดสอบ
เมกะทรอนิกนะครับจำนวน 1,000 บาทร้านตั้งอุดม
กิบบอนส์เป็นคนเชื่อคุณตาจริง ไม่เคยหยุดตามหาคุณ
2,000 บาทนะฮะ พัชชาวิว
โทษเพื่อนแท้
2,000 บาท
กิบบอนส์ไม่เคยตลกเลย
หจก. วงสุริยะก่อสร้าง 2,000 บาทนะฮะ
แต่เราไม่เคยเป็นเพื่อนกัน
กิบบอนส์ไม่ขำด้วยแน่ เพราะชาตินี้ก็ขำไม่ได้อีกแล้ว
บริษัท REN โคราชนะฮะบริษัทระบบไฟฟ้านะครับจำนวน 10,000 บาทนะฮะ
ฉันไม่เคยพบเจอมัน
แบตเตอรี่นะฮะร้านแบตเตอรี่ปากทางเข้า
แกมันยังมีอีกว่า มันไม่สนว่าใครหรืออะไรขวางหน้า
อำเภอนี้ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการตัดสินนะฮะได้รับการ
ก็เลยหวังใจให้คุณทำไม้ อย่างนุ่มนวลด้วย
สนับสนุนจากคุณโดมผู้ตัดสินกีฬาฟุตซอลอำเภอสูงเนินนะก็กลับด้วยนะครับ
โดดไกล70 ฟุตสูง 90 ฟุต กระจกหนาตั้ง 3
สุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดี
ไม่มีเชือกไม่มีสลิง
กับผู้ที่รับรางวัลแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับท่านที่ยังไม่รางวัล
ไม่มีรถ
คงจะมันสะใจใช่ไหม
นะครับเพื่อให้ท่านได้หมั่นฝึกซ้อมและโอกาสหน้า
เทียบรูปพรรณกับทุกฐานข้อมูลในโลกแล้ว
ยังมีโอกาสที่จะ
ไม่เจอประวัติไม่เจอแม้แต่ใบเสร็จ
มา ร่วมแข่งขันใหม่นะครับ
ไม่มีภูตผี
สุดท้ายนี้นะครับ
ในยุคสมัยไฮเทค
ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะ
ก็ยากจะเป็นตำรวจ
คุณก็รู้ว่าผมไม่รักฉัน
ฮะแล้วก็ ให้ท่านได้
แล้วทำไมคิดว่าผมจะไปขัดตามคุณ
ตั้งใจในการที่จะฝึกซ้อมพัฒนานะฮะ ให้ประสบผลสำเร็จในโอกาสต่อไปนะครับ
ก็
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
ถ้าไม่คิดทำเพื่อฉัน
ผมขอปิดการแข่งขัน
ก็ทำเพื่อกิบบอนส์
กีฬาฟุตซอลสูงเนินครับครั้งที่ 1งานฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารีและการรำบวงสรวง
ชาติต้องพึ่งคุณแล้ว องค์การ Triple X ต้องพึ่งคุณ
อนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีองค์ประจำอำเภอสูงเนิน
ถึงเวลารับใช้ชาติ
ตามนี้เลย
ประจำปี 2566 ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือ
การมีอะไร
มีนักล่า
ด้วยความมุ่งขันครับขอบพระคุณครับ คุณพิเชษฐ์เล็กสูงเนินนะครับ
มียาคนเดียวกันยาของฉันท่านชื่อโม